สวัสดีค่ะพรพิมล ชาแนล นะคะ วันนี้จะมาตำกระท้อนนะคะ ก็ใส่พริกค่ะ ใส่พริกลงไปก่อนนะคะ ใส่พริกแล้วก็ตำให้ละเอียดก่อนนะคะ มีทั้งพริกแห้งแล้วก็พริกสดนะคะ ตำพริกให้ละเอียดค่ะ จากนั้นเราก็เอากระท้อนนะคะ มาสับค่ะ กระท้อนนี่ก็ปอกเปลือกแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้นะคะ เพื่อไม่ให้ดำนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มาสับนะคะ สับกระท้อนนะคะ สับเหมือนสับมะละกอเลยนะคะ เอาชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็แล้วแต่เลยนะคะ เอาแบบที่เราชอบค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็หั่นนะคะ หั่นลงไปแบบนี้ค่ะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แล้วแต่เลยนะคะ วันนี้ตำแค่ลูกเดียวก็พอค่ะ ค่ะ ลูกเดียวก็ได้เยอะเหมือนกันนะคะ เป็นเมนูแก้ง่วงได้ดีเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็ใส่เม็ดลงไปด้วยเลยได้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นก็ ปรุงรสนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป แล้วก็ใส่ ปลาร้านะคะ 2 ช้อนโต๊ะก่อนนะคะ แล้วก็น้ำปลา ใส่น้ำปลาด้วยค่ะ จะได้หอมๆนะคะ จากนั้นก็ตำให้ น้ำตาลละลายก่อนนะคะ ตำคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่ ถั่วลิสงคั่วด้วยนะคะ แล้วก็ใส่ปลาแห้งด้วยค่ะ ใส่ปลาแห้งลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ตำให้เข้ากันค่ะ ตำเบาๆแบบนี้ก็พอนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่ค่ะ มันหอมปลาร้าค่ะ หอมปลาร้ามากเลยค่ะตอนนี้ แล้วก็ใส่ใบแมงลักนะคะ นี่ค่ะใบแมงลักค่ะ หอมใบแมงลักมากเลยค่ะตอนนี้ กลิ่นใบแมงลักกับปลาร้านะคะ หอมมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อนนะคะ เติมปลาร้าอีกนิดนึง อร่อยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ตำกระท้อนก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะตักใส่จานให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ตำกระท้อนหอมๆค่ะ แซ่บๆค่ะ นี่ค่ะ ตำกระท้อนเสร็จแล้วค่ะ กลิ่นหอมๆนะคะ มาค่ะ มากินตำกระท้อนด้วยกันนะคะ แล้วก็โรยด้วยปลากรอบนะคะ โรยด้วยปลากรอบอีกนิดนึงค่ะ พริกทอดนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้กับพรพิมล ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน